สวัสดีค่ะ ปมเหตุแท้จริง พรีมทำร้ายแอนดริวถึงขนาดหนุ่มกรรชัยยังร้องเฮ้ย แพรอดีตมิสทีนทรานเพชรบุรี สองพันยี่สิบห้า เล่าให้ฟังหมดปมเหตุแท้จริง พรีมทำร้ายแอนดริวถึงขนาดหนุ่มกรรชัยยังร้องเฮ้ย ยังเป็นที่น่าสนใจในสังคมอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เกิดเหตุการรุ่นพี่ แอล จี บี ที คิว สาดน้ำร้อนใส่รุ่นน้องข่มขู่เรียกเงินกว่า ห้าหมื่น บาท ซึ่งผู้ก่อเหตุคือนายพรีมนายและนายโอชิ ผู้ต้องหาตามข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายและกรรโชกทรัพย์ และทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพ โดยทั้งคู่เป็นบุคคลที่ปรากฏในคลิปทำร้ายร่างกายรุ่นน้อง ข้างลานจอดรถมหาวิทยาลัยดังและอยู่ในคลิปสาดน้ำร้อน ในการสอบปากคำนั้นมีกันจอมพลังได้เดินทางมาที่สภ.คลองหลวง และได้พูดคุยกับผู้ก่อเหตุทั้งสองคน ซึ่งทั้งสองคนเปิดใจบอกว่าสำนึกผิดในในสิ่งที่กระทำลงไปและอยากขอโอกาสจากสังคม รู้สึกผิดในสิ่งที่ทำลงไปมากๆ พร้อมร้องไห้ออกมาว่าไม่อยากติดคุก อยากให้จบเรื่องได้ไหม ซึ่งทางกันจอมพลังบอกว่า สุดท้ายก็ต่างคนต่างเอาตัวรอดถึงขนาดร้องไห้ บอกไม่อยากติดคุกขอจบวันนี้ได้ไหมขอโอกาส ผมพูดตรงๆคือให้ไม่ได้ เคสกันจอมพลังเคลียร์ไม่ได้ ส่วนคำขอโทษนั้น ทุกคนลองตัดสินใจดูว่าทุกคนเห็นความจริงใจในนั้นไหม ขณะเดียวกันด้านมหาวิทยาลัยออกแถลงการณ์ฉบับที่สองสั่งลงโทษสูงสุดกับผู้ก่อเหตุให้พ้นสภาพนักศึกษา และคัดชื่อออกจากทะเบียนมีผลวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ทันที ล่าสุดแพรลักศักดิ์วัย ยี่สิบ ปี อดีตมิสทรานเพชรบุรี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเธอเพิ่งถูกกองประกวดมิสทีนทรานไทยแลนด์โพสต์ประกาศอย่างเป็นทางการผ่านเฟซบุ๊กมิสทีนทรานไทยแลนด์ปลดจากตำแหน่งไปเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา ได้มาร่วมพูดคุยถึงนิสัยนายพรีม และปมเหตุที่แท้จริงที่นายพรีมไปสาดน้ำร้อนใส่แอนดริว โดยช่วงตอนหนึ่งแพรอดีตมิสทีนทรานเพชรบุรี สองพันยี่สิบห้า เล่าได้เล่าถึงปมเหตุที่แท้จริงที่พรีมทำร้ายแอนดริวขณะนี้ว่า จากที่เธอได้ยินมาคร่าวๆ คือพรีมไม่พอใจแอนดริวที่กล้า ผู้ชายที่พรีมชอบไปคบหากับแอนดริว ส่วนเจ ซึ่งเป็นเพื่อนแอนดริวเป็นอีกคนที่พรีมมักจะด่า ให้ในกลุ่มฟังบ่อยๆอยู่แล้วก็สนิทกับแอนดริว ดังนั้นพรีมจึงคิดจะตามล่าทั้งคู่ จริงๆแล้วเขาต้องการตามล่าเจมากกว่า แต่เขาดันมาเจอกับแอนดริวก็เลยจัดการไปก่อนส่วนเจก็ได้เอาเรื่องที่พรีมด่าในวันนี้ไปเล่าให้แอนดริวฟัง และแอนดริวได้มีการโพสต์เฟซบุ๊ก เมื่อมันเป็นแบบนี้ ในความคิดพี่พรีมเขาจึงคิดว่ามันเป็นความผิดร่วม เหมารวมจึงคิดจะจัดการทั้งสองคน อย่างไรก็ตามในเหตุการณ์ที่ผลักพรีม ให้มีเรื่องกันเธอยอมรับว่าเป็นคนผลักจริง แต่ไม่ได้ใช้คำพูดให้มีเรื่องกัน ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นับเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตเธอมากๆ และในหลายๆเหตุการณ์ เธอก็ทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนกัน เพราะเธอเองก็กลัวนายพรีมเหมือนกัน ขอบคุณที่นิวค่ะ